ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับช่วงนี้ก็ประมาณนะครับเวลา 13 นาฬิกาแล้วครับพี่น้อง FC บ่ายโมงกว่าๆแล้วนะครับเนาะ ครับวันนี้แอดเดินทางมานะครับตามตัวเลขแนวทาง พี่น้อง FC เฮาก็คือ แนวทางลาวพัฒนาเนาะครับเนาะของน้องญาดานะครับ ครับน้องญาดางวดนี้สิมาตัวใดเนาะครับเนาะเพราะว่าผลงานรอบที่แล้ว แอดบ่ได้ตามแต่ว่าเพิ่นส่งไปให้อยู่นะครับส่งไปอีกอย่างหนึ่ง แอดบ่มีเวลาลงเลยนะครับพี่น้องซี่เพราะว่า พาพระคุณเจ้าเพิ่นนะครับไปลงอุโบสถนะครับพี่น้องซี่ ก็เลยบ่ได้ลงนะครับเพราะว่ามัน ค่ำแล้วเนาะครับเนาะน้องญาดาก็ส่งไปให้นะครับ เขานะครับพี่น้องซี่เขาเลขวิ่งรูดเนาะครับเนาะ เพิ่นฟัน6ตัวเดียวนะครับเลขวิ่งรูดต่อชุดจับคู่ บ่เข้านะครับพี่น้อง ครับแต่ว่าเลขวิ่งรูดเพิ่นฟันให้ตัวเดียวก็คือ6นะครับรอบที่แล้วเนาะครับเนาะ เอาพี่น้อง FC นะครับรอบนี้ สิมาตัวใดเนาะครับเนาะอยากพาพี่น้องเฮา เข้าไปเบิ่งไปชมนะครับไป เบิ่งตัวเลขแนวทางนำน้องญาดานำกันนะครับพี่น้อง FC
ด้วยความห่วงใยจากบ่าวแหลมพารวย
เอาสวัสดีครับน้องญาดาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีพี่
ครับ
ไล่งอนเราได้ประเทศ
น้อง
รอบที่แล้วนะครับเป็นจังไดแนวทาง
จ้ะ ให้
เพราะว่าพอเซียนอดีตบ่ได้มาตาม
ให้ถือตะเลขวิ่งเขียนเลยเลยเนี่ยพ่อ
เอาเว้างวดที่แล้วก็มันเข้าบ่เพราะว่าพอบ่ได้มาตาม
เขา เขาตะเลขวิ่งจ้า
โอ้วิ่งตัวเดียวก็
แมนจ้า
เอาถือว่าสุดยอดคือเก่าพี่น้อง FC ครับ
<laughs> มื้อนี้วันที่เท่าใดก่อน
เอา
ครับ
ได้อัน
พุธที่4
หน้าใหญ่หน้ายานมาแต่ไสนี่
นั่นเนี่ยนะ มาเขียน
เด้เอาภาษาบ้านเซียนอดีตเอิ้นหน้าใหญ่หน้ายาน
เขาเจ้ามาฝากเบาแหลม
คือวางสั่น
เอา
ก็ได้ว่าสิมาแอมแปะน้ำเพิ่นเด้อเพิ่นแต่เพิ่นก็ท่านได้บอกอยู่ได้ว่าให้กินอยู่นี่
เนี่ย ครับบ่แพงครับผม
ครับ
บ่แพงแต่ว่าอย่า
ครับ ผู้คนเอามาให้เพิ่นก็มีน้ำใจครับ
ครับก็เลยถามดอกเพราะว่าคันไปซื้อสิบ่กินนะ
เฮาก็มีน้ำใจต่อ
<laughs> คันไปซื้อสิบ่กิน
กินให้ผู้คนเอามาให้ได้บุญได้กุศลนำกัน
<laughs>
เนี่ย
ครับ อ่ะกันเบิ่งรับติดตามรับชมเนาะครับเนาะครับ
เอา สอบพันนี่แล้วอยู่เขียนลงแล้วติแนวทาง
เขียนแล้วเด้เอาแล้วเด้พ่อ วัยรุ่นเนาะ
ครับ
วัยรุ่นใจฮ้อนเด้
เอาใจเย็นๆเนี่ยมันหัวก็เริ่มต้นนาทีเดียว
เอากะย่างไปเบิ่งกวางเบิ่งยีราฟเบิ่งหยังพุ่นแหล้วอยู่นี่
ใจเย็นๆ
วัยรุ่นใจร้อนอยู่ติ ผู้เฒ่าเพิ่นใจเย็นติบัดนี้
โอ้
โอ
วิ่งศูนย์
้ ไปเห็นเลขทะเบียนรถไถเนาะว่าหั่นเนาะ
ปาดตัว <laughs>
บ่แหลมก็ได้
เข้าแล้วพี่น้องครับแต่เลขวิ่งนี่ก็เหลือกินแล้วพี่น้องงวดนี้บ่าวแหลมว่า
อืม
เป็นตามาสูงขนาดเลยเลขตัวนี้ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับเนาะครับบ่ท่านกดติดตามอย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามมันเอาไว้
กดติดตามเซียนนาดีบ่
กดติดตามญาดา
ครับผมทั้งสองช่องเลยครับพี่น้องครับ ครับสำหรับพี่น้อง FC ของบ่าวแหลมนะ
กดติดตามญาดานี่เด้
เอา
ครับเนาะครับก็อย่าลืมครับผม
อ
มานำกันกับบ่าวแหลมครับพี่น้องซี่
ครับกดติดตามไว้ครับผม ครับพี่น้อง FC ท่านอาจารย์เซียนนาดีก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวแหลมน้องด้วยพี่น้อง
ครับใจกว้างเสมอครับ
ครับ
โอ้ เฮ็ดจั่งใดน้อสิได้มาติดตามน้องญาดาเนาะคือบ่มีนำเขาเจ้าเนาะ
ติดตามที่ทั้งช่องของบ่าวแหลมกับท่านอาจารย์เซียนนาดีนี่แหละ
นี่เนาะ คันอยากติดตามว่าร้านบีบีพี่โต
ครับ
อ้าย
ร้านกาแฟได้พี่น้องครับ BB Coffee ครับผมครับอยู่หน้าโรงพยาบาลชัยวานครับพี่น้องครับเปิดบอน24 ชั่วโมงเลยพี่น้องม่อนเซเว่น
อันบอกเขาเจ้านำบ่แม่นร้านของน้องญาดาเด้ออย่าบอกมันมาขอกินฟรี
สามตัว
อ่า
เอาให้แตกเด้อน้องญาดาสามตัว
งวดนี้มีเฮเลยพี่น้อง
ครับ
เป็นเลขตัวที่ ถือว่ามีหลายสำนักเนาะครับเนาะมีหลายครับผม
690เอาเขียนหลายสำนักหลายอาจารย์แล้วเด้อมาลักษณะนี้นะครับ
ครับ 6ปาทูเลข3ตัวก็ชนกัน
งาน
2ตัวก็ชนกันครับ
ของหลวงพี่ก็บ่แม่น
แม่นครับ
ตัวนี้บ่
แม่นครับ
มีโอกาสหลายเด้อพี่น้อง FC
โอ้มัน ห่วย
เลข3ตัวว่างให้ชุดเดียว
แม่นจ้ะ
ปาดพี่น้อง
นะ
FC เอา
พี่น้องครับผมวันนี้เนาะครับเนาะขออนุญาตครับผมนิดนึงครับผมพี่น้อง FC ท่านได้โชคมาเนาะครับเนาะกับตัวเลขแนวทางของญาดาครับผมก็อย่าลืมเดินกินน้ำใจครับผมครับมาคุ้มเอาคือยังแนวยังนี่แหละพี่น้อง
อืม
เพิ่นแรง ว่าไปเล่นตัวดิ
มารอบนี้ตัวหนังสืองาม
ครับมาถ่ายเอาจนหนาวอาจารย์นี่
อันน่ะ
ครับตัวหนังสือ
เปิดแอร์ใช้กันหนาวอะไร
ตัว
เอามันคือบ่พอล่ะคุณพ่อ
พ่อลาวพัดซื่อๆก็บ่เป็นหยังลาวพัด
แล้วก็ยังเล่าครับ ครับ
FC เข้าใจแล้ว
พัฒนาไปตารางไปละครับ เห็นบ่ครับ
เอา
เอาพี่น้อง FC เห็นแล้วเข้าใจว่านอเลขจะมี909ด้วยพี่น้อง9606ครับผมครับเลขวิ่ง 0ครับผมครับเลขวิ่งนะครับเนาะวิ่ง0ตัวเดียว
เอาแต่ว่าน้องญาดาให้โอกาสเซียนนาดีเพราะว่าบ่ได้ไปทางพุ่นย่างอ้อมไปบ่ได้
ปิ่น เอาเรียกตนพ่อ
บ่
บ่าว
เนาะ
คือบ่แหลมติ
แหลมได้นำมาเลย
บ่เป็นหยังครับ
เอา
ผมสะดวก
ตัวเลขแนวทางนะครับวิ่ง0นะครับลาวพัฒนา
ค่ะ
เลข2ตัวนะครับมี09 96 06มันบ่น้องญาดา
จ้ะแม่นค่ะ
มันใจตัวใดสูงสุด
เอาวงกลม
นี่ พ่อกับอันเสี้ยนแหลม
บ่
มา
เรามื้อนั้น
โอ้บ่าวแหลมสลาดถาม
ครับ
ครับ
เนี่ยพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นเด่นมาแล้วเด้อครับผมครับ
อันนี้ก็จะขี่ยางน้ำกลนไม่หยัง
เอ้าย่ามไปซ่องมึงแล้วมักซ่องเนาะ
ย่างมาพี่แล้วก็ย่างกลับขึ้นไป
พี่น้อง FC ก็สิเป็นจังซี่นะเพิ่นก็สิว่าไปแม่เป็นตัวเพิ่นก็ไปซั่นตัวเบาแหลมก็เลย
เอาบรรยายบ่าวแหลม
ครับผม
บัดเอา
ครับสำหรับครับผมลาวพัฒนานะครับเนาะครับงวดประจำวันที่ 4 กันยายน 2567 ครับผม
ครับ
ครับยาดานะครับเนาะใช่ละยี่ห้อเพิ่นโอ้ยอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้อีง
นี่ด
ครับ
ครับผมครับยาดาครับผมวิ่งศูนย์ครับพี่น้องครับตัวเดียวนะครับเนาะครับงวดนี้ครับผมสายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดครับผมกับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะกับแอปยาดาครับผมฝากพี่น้อง FC
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวเรียกเพิ่นว่า
หูว่ายัง
เอาแม่นหยังบันแม่นหยังอีกบัน
คือบ่ทวง
เนี่ย
โอ้เดือนเก้า
โอ้เดือนเก้า
เอาเหยียบ
โอ้พ่อขนาด
ใช่ไหมเหยียบที่คอมเมนต์มาครับ
นะ ว่าเป็นหยังครับ
หนูก็ว่า
เอา
อันบ่ได้เบิ่งคักปานนั้น
เดือนเก้านะครับ
ไปกันยายนเลยว่างั้นนี่
เอาแมน
เดือนนี้เดือนเกิดอันหนูได้โอ้แห FC ถือเลขนำแน่เนาะอ้ายเนาะ
ครับวันเกิดนี่เป็นวันหยังบัดนี้
วันเกิดผู้ใด
วันที่23กันยาวันเกิดหนูวั
โอ้
ของญาดาบ่
นศุกร์นี่ วันศุกร์ที่23กันยา
โอ้
ครับ
ให้โชคให้มัน
ให้ยุ ให้โชคให้หมันให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้ถือเด้ คันได้ฮอดพ่ออย่าเพิ่งอวยพร
เตะ <laughs> เอาจากเดียว
ให้มันฮอดเกิน
เอา
โอ้ยเงยจะเป็นอวยไปตะไก่อุบาทเลย
บ่
อวยล่วงหน้า
โอ้เพื่อนเสี้ยนอดีตมักอวยพรอยู่แตะใดเอาบ่าวแหลมฮอดไสแล้ว
ครับ
เอา
ฮอดเลขวิ่งครับ
ครับ
เออ
เลขวิ่งได้ครับพี่น้องครับสำหรับตัวฟันนะครับเนาะ09ครับผมครับตัวฟัน09ให้ระมัดระวัง06กันได้พี่น้องถือว่าเป็นตัวเดียวกันสำหรับบ่าวแหลมนะครับเนาะครับ ตัวกันอีกตัวหนึ่งคือ96ครับพี่น้องครับ96นี่ก็เนาะครับเนาะชัดเจนอยู่แล้วคือเป็นเลขแต้มขึ้นแต้มลงเนาะพี่น้องครับให้ระมัดระวังครับสำหรับเลข3ตัวครับผม
อันนี้เดี๋ยวคือบ่
690ครับผมครับ06บอกเลยเด้
ตีบ่หรอบ่ไอ้
ครับแมนครับโอ้
06กับ 09ไปกลับ
ครับ ครับ 06 09ถือว่าเป็นตัวเดียวกันครับไปครับไปได้พี่น้องครับสำหรับพี่น้อง FC นะครับเนาะ
ครับ ครับส่วนเลขสามตัวกะ690แม่นบ่เบาแหลม
ครับ แม่นครับ 690ครับผม
เอา เอาให้โชคให้มันให้เฮงให้ปังทุกคนนะครับพี่น้อง FC
ครับ แคปหน้าจอกันไว้ครับพี่น้องครับแคปหน้าจอ
ครับ เอาขอบบุญขอบคุณน้องญาดานะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแคปไปจ้ะ
เอาให้เฮงให้ปัง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
โชคหมาลำรวยทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้อง FC บ่าวแหลมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
ปังๆกันเด้อพี่น้องสวัสดีครับผม
เอาโชคๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนสวัสดีคร
สวัสดีครับผัม
บ